안녕하세요 여러분 ไป Suwon กัน
วันนี้จะมาเดินที่ป้อมฮวาซอง เข้าป้อมมาปุ๊บไปร้านกาแฟก่อนเลย ร้านกาแฟที่นี่น่ารักมาก แต่ร้อนไปหน่อยข้างบน เลยมานั่งข้างล่าง วิวสวยมาก กินไปชมวิวไป เค้กก็อร่อย เลิศอยู่นะ กินเสร็จก็มาเดินเล่นที่ป้อมได้ กำแพงเนี้ยมีระยะทางทั้งหมด 5.7 กิโลเมตรนะ เราจะมาเดิน เดิน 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 ดูวิว สวยๆ ที่นี่ถ้ามาตอนใบไม้เปลี่ยนสีอะสวยมาก ชอบมีคนแก่มานั่ง ตรงนี้ไคลแม็กซ์เลย อย่างกับรูปวาด โอ้ย สวย ดูวิวสิทุกคน ต้องมาแล้วนะเนี่ย บันได เดินที่นี่ก็ได้เหงื่อหน่อย ได้ดูธรรมชาติ ได้ดูป้าร้องอารีรัง ไปแวะกินข้าวที่ตลาดกัน นี่กินตอกบกกี ว่าเดินเล่นถนนตรงนี้น่ารักมาก
오, 선재야, 선재야,
ไหนๆก็มา Suwon พลาดไม่ได้คือต้องแวะตามรอย Lovely Runner บ้านซอนแจ น่ารักมาก วันนี้ไม่เปิดนะ เสียดาย เสร็จแล้วก็มาเดินเล่นกันต่อ ที่นี่น่ารักมาก เมืองน่ารักมาก แถมยังมี gift shop กุ๊บกิ๊บของกุ๊บกิ๊บเต็มไปหมดเลย เต็มเมืองเดินเลือกได้เลย มีทั้ง stationery จาน ของตกแต่งบ้าน ร้านถ่ายรูปเยอะมาก เอาเผลอๆพระอาทิตย์ตกแล้วสวยมาก ก็ไก่ล้านตัว เอาหมดวันแหละ หมดวันแหละ ก็กลับโซลได้1ชั่วโมง
บายจ้า